หนึบจริงๆครับให้มา ดูคาตาโน่เติมครับโอ้โหกีแบบบังแล้วครับบังแล้วครับออกหลังแล้ว อ้าวไม่ออกอ้าวไม่ออกครับ
อ้าว
ไม่ออกครับ
โอ้โหอุ๊ย
จุดโทษไหม
ชี้ครับ
จุดโทษครับโอ้โห เริ่มจากความสับสนก่อนครับ
ดูครับหันไปหันมาเรียกประตูโอ้เท่ากับคีฮูแบร์บังสองทีบังไม่มิดเลยครับแล้วตรงนี้คงจะเถียงลำบากแล้วครับแต่ถึงบอลก่อนมียกศอกตามนะครับเรียบร้อยครับ เนี่ยครับคีฮูแบร์ โอ้โห
มาติสวิ่งเข้ามาแล้วยิงครับโอ้โหแน่นๆแบบนี้ครับ16 นาทีแรกครับโอสถออกนำ 1-0 จากจุดโทษของเชลตันมาติสครับ
จุดโทษดูยิงนะครับ โอ้โห รู้มุมก่อนไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเลยครับยิงแรงคมดีทีเดียวครับ 1-0 ครับ
เร็วอีกสักชุดหนึ่งครับดูโอสถมากัน4คนครับ มากันเป็นแผงดูครับวิ่งหน้าตั้งกันมาครับซ้ายมีขวามีช้าแล้วเลือกทางขวาโอ้โหเป็นประตูหรือเปล่าครับไม่ได้ยังมีอยู่เอาจนได้ครับโอ้โห 2-0 โดยอารอน ช่วงทดเวลา3 นาทีครับโอ้โห
เงียบเลยครับโอ้โหตาม 1-0 ว่าเหนื่อยแล้วนะครับแต่กลายเป็นตาม 3 นี่โอ้โหแต่ลูกนี้ควรจะเป็นประตูจริงๆแล้วก็ทำได้ครับซ้ายดึงมาให้ไม่จ่ายนะครับออกมาขวาโล่งมากแต่แม่จะยกไม่ผ่านพุทธศาสตร์อย่างดีที่อารอนอยู่ตรงนั้นนะครับยิงเข้าไปง่ายๆครับ ใจเย็นไปหน่อยครับ แต่ก็ 2-0 แล้วนะครับ โอ้แบบนี้เนี่ยสบายใจขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
คาตาโน่เหมือนจะขยับมาอยู่แบ็คขวานะครับทางอ้าวมีจิ้มน่าจะเป็นพี่บอล อ้าวแบบนี้จุดโทษ
อ้าวให้คืนครับ
จุดโทษครับ
ดูดีกว่าครับว่าชัดเจนแค่ไหนนะครับจังหวะเบิ้ลกระแทกออกมา คาโต้โอ
โอ้ไม่บอลนะครับ
้ชัดมากครับ
ขออภัยครับ
เจฟเฟอร์สันนะครับคนที่เข้ามาช้าครับ
ครับ ขัดขาเต็มๆครับ
ลูกนี้กับลูกที่ทางด้านของโอสถที่ได้มาก็พอกันนะครับความชัดเจนนะครับ
ไม่งั้นเวลายังมีนะครับคาโตดึงแล้วเอาแล้วครับได้ครับนาที
โอ้
82 โอ้ เวลามีเลยครับ
นะครับ 1-2 ครับ ยิงแหมโยกหลอกอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ย คือลูกนี้ถ้าประตูไม่ทิ้งตัวไปก่อนเนี่ยน่ากลัวจะรับได้เหมือนกันนะครับ แต่ถือว่าหลอกจนเอาอยู่เลยครับ